น่ากินที่สุดเลย
สวัสดีครับ ทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม ผม Chef Long นะครับ น่าจะจำเสียงได้นะทุกคน วันนี้ มาทำราดหน้า นะจ๊ะ ตอนนี้ผมกำลังหั่นมะเขือเทศอยู่ นะครับผม อืมราดหน้าทุกคนก็รู้จักดีนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมใช้ ปลากระป๋อง ทุกคนก็ รู้จักดี นะครับ แต่บางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยทำราดหน้าปลากระป๋องมันง่าย แต่ก็อย่าเพิ่งกดหนีนะ ดูให้จบ เพราะว่ามันมีเคล็ดลับ ทำยังไงให้อร่อยนะปลากระป๋องใครก็ทำได้ใช่ไหมครับผมอ่าแต่ว่าจะทำให้มันอร่อยยังไงล่ะ นะฮะ นี่ผมกำลังหั่นมะเขือเทศ เราเพิ่ม นะครับ วิตามินเพิ่มคุณภาพ ลงไปนะครับคุณภาพอาหาร ลงไป เพื่อจะให้มัน มีโปรตีนมี ไม่ใช่โปรตีนมี วิตามินหรืออะไรเกี่ยวกับอาหารมากขึ้น นะครับ เดี๋ยวผมหั่นเสร็จก่อนเดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับ มาดูกันว่าวัตถุดิบของเรามีอะไร ครับผมนี่ขาดไม่ได้เส้นใหญ่อยู่แล้วครับผม ราดหน้าเนาะ อ่าแต่ผมจะเพิ่มเติมด้วยวุ้นเส้นเอ่อเส้นหมี่ด้วย นะครับเดี๋ยวเส้นหมี่นี่มีวิธีการ แช่ต่างหากนะครับผม อ่ามีบรอกโคลี่ มีหอมใหญ่นะครับ มีเห็ดหูหนูดำ มะเขือเทศ นะครับ มีกระเทียมมีต้นหอม นี่ นะความอร่อยของเราของอร่อย นะครับก็มี กุ้งแห้ง เราเอามาสับแล้ว นะครับผม อ่าแต่ตอนนี้เราเอา บรอกโคลี่เรา นะใส่เกลือไปช้อนหนึ่ง เพราะอะไรเราก็ รู้อยู่ว่า ผักพวกนี้มันมีสาร เคมีอะไรเยอะแยะเราไม่รู้ว่ามีหรือเนาะแต่ก็ดีที่สุดใส่เกลือลงไปแช่ อย่างน้อยก็หนอนหนืนอะไรมันก็หนี นะครับ อย่างอื่นเราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมมา แช่เส้นหมี่ก่อน อ่าตอนนี้เราต้มน้ำ นะครับ ต้มน้ำเพราะอะไรเพราะน้ำเพื่อจะ อ่าลวก นะฮะเส้นหมี่ นะครับ มันมีวิธีการลวกนะลวกน้ำไปก็เละนะครับผม รอให้น้ำเดือดก่อน อ่าเราก็ใส่น้ำมันไป นะครับ น้ำมันใส่ลงไปเพื่อจะไม่ให้มันติดกันนะฮะ ไม่ให้เส้นหมี่ติดกัน ใส่ลงไปแป๊บแป๊บเดียวไม่ไม่เอ่อ ไม่ถึง ประมาณสามสามสิบวิได้ นะครับอันนี้ก็ นะเทขึ้นเลย โอเค เทขึ้น ทีนี้เราก็ใส่กระมัง ใส่กระมัง นะครับผมแล้วเรา ครับ เราล้างเอ่อลวกเสร็จแล้วเราก็เอาปิด หรือเอาผ้าปิด นะครับผม อบให้มันนิ่มแค่นั้นอันนี้รอ รอแป๊บหนึ่งประมาณนะ นะ ห้านาทีได้ ไม่ถึงด้วยสามนาทีถ้ารีบกินก็ได้แล้วตอนนี้ก็รอแป๊บหนึ่งโอเค สามนาที แล้วก็เปิดมาเขี่ยมัน นะครับ เนี่ย นุ่ม นะ อย่างนี้ มันกินอร่อยกว่าที่เราแช่น้ำเปล่านะ อ่า ผมว่านะ แต่แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมชอบแบบนี้ อ่าความรู้ความการกินเข้าไปนี่มันไม่ไม่มีแบบมันรสชาติเดิมๆยังอยู่อ่ะ อ่าเพราะว่าแช่น้ำมันนั่นนะคือ คือมันมัน แช่นานไปก็เละเนาะแต่อันนี้นุ่มมากเลยนะ เหมาะกับคนที่กินเมี่ยงปลาเมี่ยงอะไรเนี่ยนะทำอย่างเนี้ย นะครับ อร่อยเลย โอเคเดี๋ยวเรา ไปผัดกันเลย นะครับผม เอ่อเส้นใหญ่เราซื้อมาเราเก็บไว้ตู้เย็น ใช่ไหม พอเอาออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะเราก็ต้องเอามาเอ่อ นะแกะมัน อย่าให้มันติดกัน นะครับ เวลาเราผัดจะได้ไม่ไม่เป็นก้อน นะอ่า ให้มันแยกออกกัน นะครับ อืม มาเราผัดกันเลยนะ นะครับผัดเส้นก่อน ผัดเส้นก่อน นะครับทุกคนก็คิดว่ามันง่าย ใช่มันก็ง่ายถ้าเราเคยทำนะครับมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม อย่างที่ผมบอกตลอดเวลามากล้องใกล้ๆดูตรงนี้นะครับ นักกล้องนี่รู้สึกจะกลัวผมมากเดิน นะฮะ อ่าเซลน้องเล่น นะอ่าอย่างที่ผมบอก ผัดของกระทะร้อน ร้อนก่อน เวลาใส่เส้นลงไปมันจะไม่ติด ติดแต่ก็น้อย อ่า นะครับหากระทะร้อน แล้วก็เราค่อยใส่น้ำมัน นะครับผม อ่า โอเค น้องหลบหลบนะ อ่า แค่นี้พอนะครับ ทีนี้เราก็เอาเส้นที่เรา นะ เมื่อกี้ โอเค อืม อ่า ราดหน้า จะเส้นหอมไม่หอมอร่อยไม่อร่อย ก็อยู่ตรงนี้นะครับนะ เส้นเราเย็น นะครับ แต่ที่บ้านกระทะก็ทำอย่างนี้ได้ แต่เราเอ่อร่อน มาอาจจะยาก นะครับ เราไม่จำเป็นต้องร่อนก็ได้ ก็คือ นะถ้าสมมตินี่กระทะที่บ้านไม่ร่อนเลย นะครับ ก็คืออย่างนี้อ่า นะ อืม ที่บ้านก็จะไฟเปิดตลอดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวัง นะครับอ่าอย่างนี้เคลียร์มัน นะ ทุกท่านอย่าลืมนะเส้นใหญ่มันมีน้ำมันอยู่แล้วนะอย่าไปใส่เยอะ นะครับ อ่าอย่างที่ผมบอกนะเส้นมันจะไม่ติดกันเห็นไหมครับอ่าเส้นจะสวย นะครับ อ่า สามสิบก็หยุด นะเนี่ย อ่า อ่าอย่างนี้ นะครับผมอ่า กระทะมันร้อน เพื่อจะให้เส้นมันร้อนค่อยๆนะให้เส้นมันได้โดนกระทะแล้วมันจะหอม อันนี้ก็เคล็ดลับหนึ่ง นะครับ อ่าเราก็ใส่น้ำมันนิดนึง อ่านิดนึง อ่า ทีนี้เราก็ ใส่เส้นหมี่ นะครับลงไปผัดด้วย โอเค อ่า ก็ไม่ต้องเยอะ อ่าแล้วแต่เท่าเท่า นะ ที่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้ก็ชอบใครชอบมัน มา เนี่ย สั่งแล้วแต่ ใครชอบใครไม่ชอบ นะครับ เส้นหยินหยาง โอเค เนี่ย ทีนี้เราก็ใส่ซีอิ๊ว นะใส่ซีอิ๊วเพื่อจะให้มีกลิ่นแต่ให้กระทบกระทะเนาะ อืม เนี่ย ใครที่อยากกินสองเส้นก็ กินได้สองเส้น โอเคเดี๋ยวเอาขึ้น มาอย่าเพิ่งไปปิดมันนะ
ก็วันอังคาร
มันมีน้ำ
มาอยู่
ระเหยก่อน
แล้วไอ้บอล
เนี่ยหอมหอมกะทิเอ่อ หอมซีอิ๊วโอเคเดี๋ยวค่อยปิด น้ำให้มันระเหยมันออกก่อนน้ำใช่ไหมแล้วเราทำวิธีที่สองเส้นหมี่
มันไม่มีคนเลยไปถึงก็นั่งตา
นะ
นั่ง
กวาดออก กระทะนี่เห็นไหมไม่ไม่ติดเลยเห็นไหมฮะ อ่า โอเคน้ำมันหน่อยนึง โอเค แล้วก็ใส่นี่
ตัวหมา
นะ โอเค อันนี้วิธี ทำเส้นสอง อยากจะกินแบบกรอบนอกนุ่มใน แต่ตามถนนที่เขาขายขายกันเขาเอาเส้นหมี่ไปทอดผม ไม่ชอบอย่างนั้น อย่างนี้แบบฮ่องกงสไตล์ อันนี้ฮ่องกงสไตล์ นะเราล่อน ล่อน นะ อืม โอเค พอแล้ว เห็นไหมกระทะผมไม่เปื้อนเลยทีนี้ผมมาลวกบรอกโคลีบรอกโคลีก็เทน้ำออกแล้วนะล้างน้ำเปล่าธรรมดาอีกทีหนึ่งนะครับ ลวก เห็ดหูหนูดำ บรอกโคลีก็มีวิตามินดีเห็ดหูหนูดำรู้สึกจะลดคอเลสเตอรอลหรืออะไรสักอย่างนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เพราะฉะนั้นว่า นะ เขาเรียกว่า อาหารเพื่อสุขภาพหมดเลย นะครับผม โอเคทีนี้เราพอ อย่าไปลวกนานโอเค ทำที่บ้านก็เหมือนกัน นะครับ อ่า อ่าผมใช้น้ำมันหมูนะฮะ อ่า เดี๋ยวน้ำมันหมูใช้เอง นะครับ <coughs> นี่ครับกุ้งแห้งเราผัดกระเทียมกับต้นหอมให้หอมนะครับ อืม ถ้าสมมติที่บ้านไม่มี ไม่มีน้ำซุปเนี่ยอันนี้ก็ทำให้น้ำซุปมัน เอ่อ รสชาติหอม นะ นะโอเค แต่ถ้ามีเหล้าจีนก็ใส่เหล้าจีนนะกระเทียมอะไรหอมนะเหลืองหมดแล้วโอเคใส่เหล้าจีน นะวันนี้ผมใช้น้ำเปล่าเลยนะฮะไม่ใช้น้ำซุปเหมือนที่บ้านเลยนะครับผม อ่าเรากินกี่คนเราก็ดูเอาที่บ้านเรา นะครับ อ่า โอ้ นะ อ่าเดี๋ยวเราเอามะเขือเทศไปเคี่ยว จริงๆเมื่อกี้ต้องเอามะเขือเทศผัดด้วยพอดี เอ่อไอ้นี่ก็ไม่ได้ผัด นะครับใส่ลงไปเลย ใส่มะเขือเทศลงไป เอาไปเปิดไฟเบาๆ เราเคี่ยวมะเขือเทศให้มีรสชาติออกมาก่อนนะครับผมในระหว่างเคี่ยวเนี่ยเราก็ ใส่ซอสปลาลงไปก่อน ปลาอย่าเพิ่งใส่ลงไป เดี๋ยวมันเละ ตอนใกล้เสร็จแล้วเราใส่ อ่าจะได้ไม่ไม่แข็งไม่แข็ง นะครับอืม พวกผักพวกหอมใหญ่เราก็อย่าเพิ่งใส่ นะครับอ่า ให้เคี่ยวมะเขือเทศให้นิ่มก่อน ก็เห็ดหูหนูดำใส่ลงไป มะเขือเทศต้มให้มันเปื่อย เอ่อมันมีวิธีหนึ่งคือถ้าเราไม่ จะตีแป้งให้มันเหนียวเราก็รอให้มัน เอ่อมะเขือเทศเอ่อนุ่มแล้วเราก็ใส่ผักทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำก็ได้ไม่ต้องทำเป็นราดหน้านะฮะอ่ามันก็กินอย่างนั้นก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะ อ่า อากาศร้อนๆนะครับ เราต้อง กินแบบนี้ นะครับอ่าถ้ามีเราก็ ถ้ารสชาติมันไม่พอเราเพิ่ม ซอสมะเขือเทศลงไปได้นะเดี๋ยวผมเพิ่มลงไป อ่าเราเพิ่มไปให้ให้รสชาติมันเข้มข้นโอเคสักสองช้อนพอ อืม สองช้อนพอ อืม กลิ่นมะเขือเทศเอ่ยออกมาแล้วนะครับ อืม ลองดู อืม นะ เปรี้ยวๆเอาเปรี้ยวหน่อย อืมแต่อันนี้คือนะใส่น้ำตาลหน่อยนึง ดึงความหวานของมะเขือเทศออกมาให้ให้ชัดเจนขึ้น นะให้รสชาติมันดีขึ้น นะครับอ่าใส่นิดเดียวใส่นิดเดียว นะฮะ ถ้าคนที่ไม่ไม่ไม่เอ่อเป็นเบาหวานไม่ใส่ก็ได้แล้วฮะเราเอารสชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของมะเขือเทศเลย อืมนะใส่เข้าไปหน่อยนึงก็โอเค เรายังไม่ปรุงนะฮะ อ่า ให้รสให้มะเขือเทศมันเละกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยปรุง โอเคมามันเปื่อยแล้วนะครับตอนนี้เราปรุงรส ปรุงรสด้วยเกลือ นะอย่าเพิ่งใส่เยอะนะลองดู ลองดูก่อนรสชาติเป็นยังไงนะคอนอเราไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่ซีอิ๊วนะเพราะแล้วรสชาติมันก็จะเปลี่ยน มันกลายเป็นมีรสชาติน้ำปลากับซีอิ๊ว อืม อืม โอเค นะรสชาติแล้วแต่เราปรุงนะครับผม นะ อ่าปรุงเค็มปรุงหวานปรุงอะไรก็อยู่ที่เรานะครับผมอ่าตอนนี้ก็ นะโอ้ได้ได้ได้ อ่าเข้มข้นแล้วนะครับผม ปิดไฟก่อน เราชิมอีกทีหนึ่ง อืมโอเค นี้ใส่ผัก ใส่หอมใหญ่ อืม เคี่ยวอีกนิดนึง นะครับ นะ ใส่ปลาลงไป อ่านะ เนี่ยมันก็ออกเหนียวเหนียวแล้วจริงๆถ้าไม่ตีแป้งก็ได้นะครับไม่ต้องตีแป้งเลยก็ได้ นะถ้าตีแป้งก็เหนียวกว่านี้นะครับ อ่าเราเห็นแล้วว่าทุกอย่าง มันเปื่อยหมดแล้วนะปลากระป๋องก็นะโอเคร้อนแล้ว ถ้าอย่าไปค้นมันมากเดี๋ยวมันจะ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะ เราใส่ไข่ขาว เออ นี่ เพิ่ม ความอร่อย นะน้ำมันงา นิดนึงถ้ามีนะ เออว่าไข่ขาวใส่ลงไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้นี่มันอย่าไปค้นมันนะตอนนี้โอเค นะสีสันขึ้นมาแล้ว นะครับผม นะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้ว นะครับผม อย่าลืมนะไปทำดูนะครับผม หลังจากนี้ก็คือเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็เอาเส้นใส่จาน นะ ก็จบแล้ว นะครับ อย่าลืมติดตาม Chef Long นะครับผมขอกินก่อน นะ กดไลค์ให้ด้วยนะ รักจุ๊บจุ๊บทุกคน บ๊ายบาย thank you ครับ